อยู่อยู่อยู่
ไหนตัวไหน
อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวฟองแตกอยู่หน่อยนี่เออเออขั้นนั่นแหละ
นี่วะ
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
อยู่แล้วครับ
อยู่ปะ
เดี๋ยวได้ตังค์ให้หน่อย เดี๋ยวถือกล้องถ่ายหน่อย
ไหนขั้นไหน
เดี๋ยวอ๋อนันเตอร์วัดแล้วครับ อยู่อยู่
แดงแดงแดงครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุกดิ
ของแรงของแรง
มาแล้วเว้ย
มาแล้วครับ
เก็บไม่เก็บ
เดี๋ยวลุงเจี๊ยบตัดให้
เอาไปเอาไป
เอา
เอา
มาแล้วครับ
ของแรงครับปลาอะไรครับซ็อกเกอร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดิ้นปานนี้บ่แม่นแล้ว
เจี๊ยบโดนนะครับ
ถือตังค์ให้เพื่อนนะ ไปตังค์แน่ลูก
ดูดูตาแข็งเลย
ไปมา
กูสดสด
โดนแล้วโดนแล้ว มาแล้วครับ
ตกตีตีตีหยาเอ้ยยังวะนี่หยา
อยู่ปะ
ดูมันจำมั้งไงดูแล้วจะท่า
ตีตีหยายังวะ
มาครับลุงเจี๊ยบโดนนะครับ นี่สมาชิกมาเยอะมากครับ F F F C เยอะครับวันนี้
อืมนวลจันทร์หน่อยพี่
มาแล้วมาแล้ว กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพื่อนๆที่ชื่นชอบในการตกปลาทุกๆคนนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่อง Max Thailand Fishing on Tour นะครับ วันนี้พามาตกปลาหน้าดินเหมือนเดิมครับที่หมายคลองธรรมชาตินะครับ วันนี้เป็นคลองชวดงูเห่านะครับวันนี้ก็มาเปิดหมายใหม่นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีแต้มมาฝากเพื่อนๆกันหรือไม่นะครับ ก็เป็นคลองที่ต่อจาก คลองบางเซานะครับใกล้ๆกันนะครับหน้าหมายก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่เพื่อนๆก็มาเยอะครับ นี่มากับลุงเจี๊ยบแล้วก็ ฝั่งนู้น จะเป็น น้าทีมนะครับที่มาทำช่องเหมือนกันครับ แล้วก็น้าปลาหมึกนะครับ นู่นครับหมายเดิมที่ที่ผมเคยตกนะครับ หมายเดิมที่ผมเคยตกอยู่ตรงนู้นนะครับ มันจะเป็นคลองเดียวกันนะครับแต่มันจะเป็นโค้งไหลมาตรงนี้นะครับ หน้าหมายก็จะประมาณนี้ครับเพิ่งเปิดใหม่ เพิ่งทำเสร็จมาถึงสายครับวันนี้เพื่อนๆลงเต็ม ก็เริ่มมากันเยอะแล้วครับ อันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมานะๆที่อยากจะมานะครับก็ ฝากรักษาความสะอาดนิดนึงนะครับแล้วก็ ช่วงหน้านี้มันเป็นบ่อปลานะครับปลาช็อกเกอร์ที่ติดขึ้นมา ไม่ต้องเอาขึ้นมานะครับเดี๋ยวมัน ดิ้นลงไปบ่อเขาเดี๋ยวกลัวเขาว่าครับ เมื่อกี้มีคนเข้ามาบอกนะครับ ก็ฝากด้วยครับ ครับยังไงก็เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะหาหมายใหม่เปิดหมายใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะปักหมุดฝากเพื่อนๆไว้ เผื่อเพื่อนๆอยากจะมาตกนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะปักหมุดให้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในภายภาคหน้าครับ ครับก็ไปดูกันครับเดี๋ยวลงเบ็ดชุดแรกกันครับเพิ่งเตรียม ของเสร็จแล้วก็ เคลียร์หมายเสร็จนะครับ โอเคครับ ครับเรามาลงเบ็ดชุดแรกกันนะครับ เป็นตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วครับ เราลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้หมายเปิดใหม่นะครับ จะมีแต้มหรือเปล่าครับตรงนี้ เป็นที่เก่า มาสายนะครับวันนี้ไม่ทัน เพื่อนานากันครับมาเยอะ ครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้จะมีลอกลั่นหรือเปล่านะครับ กับหมายใหม่นะครับเปิดใหม่เลยวันนี้ ตามชมกันครับ นี่ครับ สภาพ หน้าหมายนะครับทาง มีรถจอดนะครับแต่อันนี้ก็มากันเยอะครับน้าทีมกำลังลงของนะครับ ฝั่งโน้น เดี๋ยวไปเยี่ยมเยียนช่องน้าทีมนะครับ นี่ครับตรงนี้มันจะเป็นบ่อปลานะครับไม่ต้องเอาช็อกเกอร์ขึ้นมานะครับ แล้วมันจะเน่าเหม็นบ่อเขาด้วยครับ กลัวดิ้นลงบ่อเขานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จอดรถได้ครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมเยียนช่องน้าทีมครับสวัสดีครับน้าทีม
ครับผม
ได้แต้มยังครับ
ได้ปลาดุกแต้มหนึ่งครับผม
โอ้โหหมายังเลย
แต้มแรกแหงมัน
หมานหมาแล้วน้าทีมวันนี้
ตกกิ่งไม้ น่าจะสะพานตัดลงครับผม
นี่ครับจุดที่น้าทีมลง ฝั่งนู้นนะนะเขาก็มากันเยอะนะครับฝั่ง นู้นจะเป็นน้าปลาหมึกนะครับ นี่มาเยี่ยมเยียนช่องใหญ่ครับ
ก็ ไปชมผลงานทางช่องน้าทีม Channel นะครับ ว่าวันนี้เราจะหาบหรือจะแห้วนะครับ
<laughs>
น่าจะส่งไปแห้วๆนะครับ <laughs> วันอาทิตย์นะครับ
ก็ลุ้นไปด้วยกันครับหมายใหม่ด้วยครับตรงนี้
โอเคผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ ฝั่งนู้นจะเป็นจุดเดิมที่ผมลงนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับแต่ ชื่อคลองคนละชื่อนะครับตรงนี้เป็นคลองชวดงูเห่าครับ ฝั่งนู้นจะเป็นคลองบางเสานะครับตัดกัน ใกล้ๆกันนี่แหละครับ คนก็เริ่มทยอยมาเยอะแล้วครับหมายนี้ ไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้
มันหมูหมักครับผม
จอดครับ ทีมใช้มันหมูหมักนะครับวันนี้
มันหมูหมักสูตรหอมนะครับยี่สกนวลจันทร์ของเจ๊ผม
นี่ ครับเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวมาขอน้าทีมไปเกี่ยวนะครับวันนี้ เผื่อจะได้หมานมันน้าทีมครับ ตัวไหน
อยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวฟองแตกอยู่นั่นนี่เออเออขั้นนั่นแหละ
คันไหน คันไหนนี่วะ
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
อยู่แล้วครับ อยู่นะครับ
อยู่ปะ
อยู่ไม่ได้ดังให้หน่อย เดี๋ยวถือกล้องถ่ายหน่อยดิ ถ่ายดิ
ลุกหน่อยปะ
นะครับ
โอ้รอบลั่นเลย โอ้หลุดโอ้เดี๋ยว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  ช่วยบกเว้ย จับใส่เอา
มาแล้วครับ เอามานี่มาลอง มาแล้วครับแต้มแรกครับ
แหลมเล็กแล้วครับ
เป็นยี่สกแวนนะครับ เปิดไม้ใหม่นะครับเข้าเต็มขอเลยครับ ลากยาวๆเลยครับเมื่อกี้ตีดเลยครับ กับ คลองชวดงูเห่านะครับเปิดไม้ใหม่ วันนี้ครับรอลุ้นครับ นี่ก็ลงไปพักใหญ่แล้วนะครับเป็นชั่วโมงนะครับเริ่มจะมาแล้ว เพิ่ง น่าจะกำลังเข้าเหยื่อใหม่นะครับ รอลุ้นต่อไปครับเดี๋ยวถ้าน้าๆอยากมาเดี๋ยววางแผนที่ไว้ให้ใน ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สุดยอดครับ นาเต้ยโดนแล้วครับ
โอ้หลุดบ่
มามาแล้วครับนาเต้ยเข้าแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้ายังมาก็จะเพี้ยนเพิ่มเอาไหมดูลงป้ากอง
เต้ยมาแล้วนะครับ
แจ๋วนี่มันต้องมาดิ
นี่นะครับนันเต้ยมาแล้วครับ ทีมงานชุดใหญ่ครับวันนี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ใหญ่ครับใจไฟกระพริบครับ
<laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับจัดหนักวันนี้ ครับใส่เป็นแหวนนะครับ
โอ้ใส่แว่นนี่เลย
เริ่มเข้านะครับรอเวลาสายครับ
กำลังเข่ากำลังเข่า
ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมง สี่สิบนะครับ ลุงเจี๊ยบโดนแล้วครับเดี๋ยวลงไปตามคนนี้ทางก่อน มาเร็วมาเร็ว
เอาเอาว่ะตักว่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเผาจะเผาขึ้นมา
เริ่มเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงใจเย็น เร็วเร็วเร็ว ลุงเจี๊ยบโดนนะครับตัวนี้ ย้อนย้อนให้มันเนี่ย เรียบร้อย
ครับใสสวยครับนะ
ให้สวยเลยครับ เริ่มเริ่มเริ่มเข้าแล้วนะครับ แดดออกครับรอได้สายประมาณสิบโมงครับเวลาเขาคลองนี้นะครับคลอง ชวดงูเห่านะครับ นี่เป็น
ตัวลงตัวลงคลองอย่างเงี้ยแบบคลองมันเศร้าหรือคลองอย่าง
ตัวนี้เป็น ผลงานของลุงเจี๊ยบนะครับ
ชวดงูเห่า
ตัวนี้คลองชวดงูเห่าครับ แต่มันจะตัดกันนะครับฝั่งนู้นจะเป็นคลองบางเซาครับสองเส้นมาตัดกันนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับนี่แล้วครับ
ไปตักให้ผมหน่อยครับ
ให้เบลตังให้หน่อย
อุ้ยอุ้ยนี่แหละครับคนโดนอีกแล้วครับ
มาเต้ย มาเต้ยโดนอีกแล้วครับ
เอานี่เน่า อันนั้นมันใหญ่ติ
มาแล้วครับมาแล้ว
แต่ก็มานะครับอืมนะครับตะเพียนสวยไหมตะเพียนไหม
เต้ยโดนแล้ว เบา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 
เล่นเบาๆนะครับหัวอ่อนมากเลย
ลงไปอีกในที่คนตัง
แจ๋วครับเบลเบลเบลยืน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 มันหนีเบล
โดนแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ยัง เบลจับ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  โอ้บ่ได้ซ้ำ
เอียง
ไหวจับจับ
เอ้า
มันหลวดดิ
หลุดเลยเลย
โอ้เขา
จับแห้ง
คุยไหนข้าไหน
เดี๋ยวอ๋อนันเต้ยวัดแล้วครับ
โอ้โห
อยู่อยู่
แรงแรงแรงครับนะแรงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกดิ
ของแรงของแรง
มาแล้วเว้ย
มาแล้วครับ
เจ็บนะเจ็บ
เดี๋ยวลุงเจี๊ยบตัดให้
เอาไหมเอาไหม
เอา
เอาเอา
มาแล้วครับ
ของแรงครับปลาอะไรครับซ็อกเกอร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดิ้นปานนี้บ่แม่นแล้วเถอะ
<laughs>
เดี๋ยวลงไปอีก หลุดแล้วเนาะ
เฮ้ยอย่ารู้นะสามตัวนะนี่
เอาแล้ว
อื้อเขียวครับนะ
นายบังกล้องนี่นะ
แต่กระพริบ
มาแล้วครับ
ง่ายมันกระทบแล้วเนี่ย
นัตเต้ยมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยปลาอะไรปลายี่สกครับ
ยี่สกมาครับหมายนี้ยี่สกเยอะครับ
หมายนี้ครับยี่สกครับ
สวยงามนะครับแต้มนี้
ยี่สกล้วนๆนะเน้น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 ยี่สกอย่างเดียวแล้ววันนี้เออเออ
นัตเต้ยสองแต้มแล้วครับสามหลุดไปตัวหนึ่งนะครับ
เห็นบ่ไอ้แม็กเห็นบ่มันอ่อนบ่อ่อนเนี่ยเห็นบ่แค่
ย่างละ
ไม่ขอน่ะ
หัวมันดีดเดี๋ยวตั้งให้เพิ่นนะ
เจี๊ยบโดนแล้วครับ
ไปตังแน่รถ
ดูดูตักให้หน่อย
ไป
กูสดสด
โดนแล้วโดนแล้ว มาแล้วครับ
ต้องตีตีตีหยาเอ้ยยังวะนี่หยานี่
อยู่ปะ
อยู่นนจันทร์มั้งไงดูจะท่า
อืม ตีตีหยายังวะ
มาแล้วครับลุงเจี๊ยบโดนนะครับ นี่สมาชิกมาเยอะมากครับ F
น่าจะนนจันทร์ตัวนี้ดูมัน
F F C เยอะครับวันนี้
อืมนวลจันทร์เลยพี่มันค่อยวิ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ขอเอ็นนะขอเอ็นคันนี้นะ
หรือไม่ก็ตะเพียนอ่ะ
จุ่มจุ่ม
โอ้ยนี่ดีดีแล้วดีโชว์แล้วดี
จุ่มไว้เลย
ลงเรือรุด มันท่อน
สู้ดีแต่ว่า
ใจเย็นใจเย็น
ตัวโตนะ
ขวาแข็งเหมือนบ่
นี่ก่อนปลายไม่ลอย
มันมีใส่หนึ่ง
ปลายไม่ลอยเลย
เรียบร้อย
อู้
ยี่สกเหรอ
เต็ม
ยี่สก
ใสสวยเขาคือมีแต่ใส่หน่อยๆเด็
มาแล้วครับลุงเจี๊ยบ โดนนะครับ
เออมันไม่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 ดีดน้ำโชว์ไม่ดีไม่ปุ๊บ
เปียกเปียกเมื่อละ
บางตัวนี้โดนปุ๊บดีดตั้มเลย
สกใสสวยนะครับใส่กินห่างนะครับวันนี้
แปดเปอร์เซ็นต์หลุดมันวะที่ดกมันถึง
ต้องแบบ
ต้มเลือด
ต้องต้องขึ้นน้ำผิวน้ำให้เห็นโชว์โชว์ตัวเลย
กินห่างตัวนะครับวันนี้ลุ้นต่อไปครับเดี๋ยว
โลแปดเลย
บ่ายๆน่าจะได้กลับครับ เอฟ ซี มาเยอะครับนู่นเต็มคลองแล้วครับ
ตอนนี้เมาแล้วครับหัวหน้า
มาจากทุ่งพระโขนงครับ
ฝั่งนี้ก็ยาวครับ
ไอพีเลย เฮ้ยใครเก็บเจ้าได้เลย
นะ
โอเคครับชมตัวต่อไปนะครับ
ผมหน่อย
มาแล้วครับ
ผมหลุดไปตัวหนึ่งแล้ว
เอาอีกแล้วครับนัตเต้ครับ
แจ๋ว
โอ้แค่นี้ดึงแรงเถอะวะ
เรียบร้อยครับ
โอ้ยหาขวมเลย
ดึงกัดพันหมดเลย
สวยๆครับยี่สกครับ
เออ มันคือว่าหลอดไป
ครับสวัสดีครับนะนะวันนี้ก็ มีธุระครับมีภารกิจที่ต้องกลับครับเดี๋ยว เอาไว้เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากผลงานไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้ล่ำลากันไป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครับวันนี้ล่ำลากันไปครับสวัสดีครับเดี๋ยวดูปลารวมนะครับ
แล้วพอไอ้ไม่บอกเบล
มีภารกิจครับต้องกลับ นี่นะครับปลารวม
เข้าห้องไม่ได้ครับมีกุญแจ
ประมาณนี้ครับ พอได้อยู่นะครับเปิดไม้ใหม่ครับวันนี้ ประมาณนี้ ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับ ก็เปิดกล้องไม่ทันครับประมาณนี้เลยครับ นู่นของอัปเตอร์อีกนะครับ นี่ครับ